สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่เลยได้มาแล้วครับ <laughs> นี่ มานะครับ มากินด้วยกันครับ อายกินจังเลย รสชาติดีครับ แต่น้ำมันแห้งแล้ว
ตอนนี้ทีมงานกู้ภัยและทีมสถานีดับเพลิงเมืองเก่ากำลังนำเครื่องสูบน้ำพญานาคขนาด 8 นิ้ว ไปติดตั้งที่ซอยฉิมพลี 9/7
ทีมงานออกไปแล้วครับ เขาบอกกินยังไงให้อร่อยครับ บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ก็ช่วยเราได้นะครับ ช่วยเราได้ทุกสถานการณ์นะครับ ทุกสถานการณ์ 2 เปลี่ยน
60
28 เปลี่ยน จาก 13 หาเปลี่ยน ทีมงานนะครับ ทีมงานแจ้งแล้ว เราจะได้ออกไปแล้วครับ นี่นะครับ เส้นฟูๆนะครับ หอมๆ หอมครับ หอม ดูสิครับ น่ากินนะ โอ้ หอม กินนะครับ อร่อยครับ อร่อย ทีมงานมาแล้วครับ เดี๋ยวยังไงต้องพอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมากินต่อ เจอกันใหม่ครับผม